ทองค่อนข้าง very good นะครับกำลังจะเข้าเงื่อนไขนะครับ ทองเบรกนะครับ นี้ถ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ เขียวสลับแดงนะครับ เบรกตรงนี้ได้แท่งถัดไปนะครับ มีโอกาส impulse ขึ้นมานะครับ ก็ต้องรอนะครับ ส่วนตอนนี้ก็ปล่อยเขาไปนะครับ ถ้าทองเขาปิดกลับมาอยู่ในกรอบนะครับ ก็ปล่อยเขาไปนะครับ เขาจะกลับมา sideway นะครับ ตอนนี้แท่งหนึ่งชั่วโมงแล้วก็สามสิบนาทีจบแท่งแล้วนะครับ จังหวะนี้เขาปิด bearish นะครับผม ต้องรอดูอีก สิบห้า นาทีนะครับ ถ้าเข้าจังหวะเบรกไปเลยอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีนะครับผม นี้สี่ชั่วโมงก็ยังไม่จบแท่งนะครับ แท่งสี่ชั่วโมงจบตอนสองทุ่มนะครับ ตอนนี้เหมือนจะยังติดไส้ทางด้านซ้ายมือนะครับ เราไปดู time frame สิบห้านาทีนึงครับ ไม่มีแนวต้านนะครับผม ถ้าใครเข้าไปไส้ตรงนี้ตอนนี้บวกมา เจ็ดสิบ จุดนะครับผม ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ วิ่งขึ้นไปต่อนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเขาจะเบรกปลายไส้ตรงนี้ไปเลยหรือเปล่า ด้วย volume จาก New York Session นะครับ ยังคงวิ่งไปต่อนะครับ ส่วน จี เจ ก็ติดไส้ตามที่บอกไปนะครับผม อืม นี่ก็ย่อตัวลงนะครับ ทองก็ปล่อยเอาไปนะครับ โห ต้องสองร้อยจุด ช่างยั่วยวน ถึงเป้าเลยนะครับ สามร้อยยี่สิบ จุดนะครับผม นี่ก็เป็นอิทธิพลมาจากท่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เขียวสลับแดงนะครับสำหรับการซื้อขึ้นนะครับ ย่อแล้วนะครับอ๋อหอเต็มแท่งเลยครับพี่